สวัสดีค่ะต่ายแสงชัยรุ่งเรืองบ้านไม้สักทองค่ะ วันนี้ต่ายจะพาทุกท่านมาชมบ้านไม้สักทองหลังงามหลังนี้ค่ะ ที่อยู่ท่ามกลางชุมชนเมือง เรือนหลังงามหลังนี้ค่ะ ลูกค้าได้รับแรงบันดาลใจมาจากเรือนราชพฤกษ์ยกสูงค่ะ ซึ่งเดิมค่ะจะมีขนาด 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำแต่เรือนหลังนี้ค่ะมีการปรับขนาดให้มีขนาดใหญ่กว่าเดิมค่ะ เรือนไม้สักทองหลังงามหลังนี้ประกอบด้วยตัวเรือนไม้สักพื้นไม้สักที่คุณสามารถเลือกโทนสีตัวเรือนได้ตามที่คุณต้องการค่ะ โครงหลังคาเป็นงานโครงเหล็กมุงด้วยหลังคา shingle roof เป็นหลังคานำเข้าจากต่างประเทศ มีหลากหลายเฉดสีให้เลือกเลยค่ะ ชมคลิปฉบับเต็มของบ้านหลังนี้ได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยนะคะ หรือว่ากดเข้าไปที่ช่อง YouTube แสงชัยรุ่งเรืองบ้านไม้สักทองเลยค่ะ